หยุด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  อยู่เฉยไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
นั่งลงครับขยับ นั่งลงนั่งลง
อยู่เฉยยาย
นั่งลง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 
นั่งลงเลยนั่งลงเลย
เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในครับคืน ปกครองบางละมุง ครับเชิญครับเชิญเข้ามาข้างในนี้เลย ใครที่ไม่มีไฟฉายครับเชิญครับเข้ามานั่งนี่ก่อนครับเข้ามานั่งนี่
เข้าไปรวมกันเลยค่ะ
คุณบอกมามากลับมา กลับมาที่เดิม เชิญครับเชิญเข้ามาหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ค่ะไม่เป็นไร
เชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญผมภาพถ่ายตั้งแต่เย็นแล้ว เชิญครับเชิญ พี่นั่งก่อนเลยนั่งเลย นั่งลงกันเลยครับนั่งลง
เข้าไปนั่งนู้นเลยเนาะ เข้าไปรวมกันตรงนู้นเลยค่ะ
นั่งครับนั่ง นั่งครับ นั่งเลยครับนั่ง นั่งครับเข้ามาเลยครับเข้ามา เดินเข้ามาเลยครับที่อยู่ในวงทั้งหมดเลยครับเชิญ
พี่คะ
ครับเชิญ
พี่คะ เข้าไปนั่งข้างในค่ะเข้าไปนั่งในกลุ่มเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งนู่นเลยค่ะ
ผมเปิดภาพให้ดูนะ ผมเปิดภาพให้ดูเลยนะ